ซีนีม่าคาเฟ่บายหนังหมูหนูพลอย กับดร.ภัสสรสังสีและพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
ซีนีม่าคาเฟ่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีค่ะป้าโมสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีจ้า
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Cinema Cafe อีกครั้งหนึ่ง
ลมหนาวช่วยมา
นิดหน่อยนิดหน่อย แต่ก็ยังร้อนอยู่ดี
นะ จริงเหรอจิตใจของคุณนะมันร้อนรุ่ม
หรือว่าดิฉัน ไม่ดิฉันเป็นวัยทองอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
<laughs> เออ
ไม่ได้ไม่แน่นะ
เออเออ ดิฉันเป็นวัยเปราะบาง
นั่ง นั่งนั่งอยู่ก็รู้สึกเอ้ย
<laughs> ร้อนวูบวาบ
หงุดหงิดไปหมดเหรอจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรนะไอสูงวัยนั่นเองอ่ะนะก็สำหรับรายการวันนี้จะเข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะก็เป็นเดือนไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วเข้าสู่ช่วงปลายปี
อ่า อืมอืม อืม
นะก็น่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนก็จะเฉลิมฉลองค่อยๆ
ออกพรรษา แล้วก็จะมีเทศกาลมันก็จะมีเทศกาลต่างๆ
สาธุ
เดี๋ยวก็ลอยกระทง
ออกพรรษาเมื่อไหร่นะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเริ่มต้นในฮาโลวีนก่อนซึ่งมันก็ของฝรั่งอะนะหลังจากนั้นกับเดี๋ยวก็ลอยกระทง
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็แห่เทียนอะไรเขาก็ว่ากันไปนะออกพรรษาเข้าพรรษาเออไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อยู่ใน
ส่วนมากมันจะแบบเหมือนประเพณีไทยอ่ะช่วงหลังๆเนี่ยลอยกระทงแข่งเรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไทย
น่าใช่ค่ะฮอลโลวีนแล้วก็มาก็จะตามด้วยลอยกระทงอะเนาะ
ๆฮาโลวีนก็ตามด้วยธี่หยดธี่หยดสาม
ตอนนี้เข้าแล้วนี่
<laughs> เออใช่ใช่
ใช่ไหมเขาก็สู้กับผีจน
อืม อ่าเรียกว่ายิงปืนเป็นอะไรที่
ใครจะคิดว่าณเดชน์จะมาสู้กับผีนะ
เขาไม่ใช่สู้กันแบบหมอผีเขาใช้กำพละกำลังอะปืนยิงต่อยตีอะไรก็ว่า
ใช่ ส่วนใหญ่ก็คิดว่าคนดูหลายคนครึ่งหนึ่งก็ไปดูซิกแพคณเดชน์
เออ นะเออ
ก็ไม่แปลกนะเพราะว่า
ดี
เราก็บอกแล้วไงภาพยนตร์เราก็ดูเราอยากจะดูเพราะว่าบทดีเราอยากจะดูเพราะนักแสดงหรือเราอยากจะดูอะไร
พระ พระเอกแซบ
ก็ไม่ติดใช
ก็ไม่เป็นไรไม่เห็นเป็น่ไรมันก็
เพราะว่าเขาก็ทำมาให้เราดูเนาะ
ใช่สื่อบันเทิง
เขาก็ออกกำลังกายตั้งเท่าไหร่กว่าจะได้ซิกแพคแบบนั้นนะเราก็ไปดู
โอ้โห
ชื่นชมในความ
เออ
เขาเรียกอะไรความ
มีวินัย
มีวินัยเพราะเราไม่มี
อ่า
เพราะเราไม่มีวินัยจบ
แหมเสียงหัวเราะฉันยังอ้วนเลย
เช่นเดียวกับภาพยนตร์วันนี้ดึงเข้าเรื่องได้นะที่ฉันดูเอาจริงๆที่ฉันดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เพราะว่าพระเอกกับนางเอกอะ ที่อยู่ในใบปิดหน้าหนังอะก็คือคุณเจมี่ฟ็อกซ์กับแคมรอนดีแอสที่ก็เรียกว่าเขาก็เป็นแบบ
อืม อ่า อ๋อ
นักแสดงรุ่นเก่าเก่ากึก
เออเออ
รุ่นแบบที่แบบโอ้โหดังในยุคสมัยก่อนเนาะอย่าง
เออ
คุณแคมรอนดีแอสที่ก็เล่นโอ้โหมาไม่รู้จะกี่บท
ตอนนั้นมันเรื่องอะไรนะที่มันดัง
ต่อกี่บทนางฟ้าชาลีอะไรเงี้ย
ดังจี๊ดเลยที่มันเป็นเจลหนังตลกตลกอ่ะ
There's something about Mary
เออ
คือภาพยนตร์ที่รีวิวอาจจะเก่าไปสักนิดนึงนะแต่คุณผู้ฟังเพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็คือเขาก็เป็น
อ่า
นักแสดงที่อยู่ในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมวงการภาพยนตร์นะตั้งแต่ยุคที่ยังเทคโนโลยียังไม่ได้แบบเจริญมาก
ใช่ ยังไม่เฟี้ยวมากอืม
ยังไม่มีโซเชี
เออใช่ใช่
ยลมีเดีย
ของคุณปีละหนังปีละ
ถูกไหม แต่หนังเรื่องนี้มันเป็นหนังของปีนี้ไงแต่ว่าคือนักแสดงที่มาเล่นทั้งสองคนก็คือเป็นนักแสดง จะพูดง่ายๆก็คือเป็นตำนานเหมือนกันนะใช่ไหม
เออเออใช่ดิ
เด็กแต่เด็กยุคนี้อาจจะแบบ อาจจะยังไม่ค่อย
โอ้ป้าป้า
ป้าใช่ไหม
ป้าคาเมรอนใช่
แต่ป้าเนี่ยนะในเรื่องเนี่ยก็
เออ
แซ่บนะ
เออมันก็คงความแซ่บ
คือมาดูสองคนเนี่ยคือดิฉันจะชื่นชมเพราะว่า
อืม
เขาก็ลุกขึ้นมาทำ อยู่ในหนังแอคชั่นอะ
เหรอ
ชื่อเรื่องก็บอกแล้ว Back in Action ก็คือแบบ
<laughs>
กลับมาเขาเรียกอะไรกลับมาแบบลุกขึ้นมาแอคชั่นอีกครั้งหนึ่งจำไม่ได้ว่าชื่อหนังภาษาไทย
อ่า
ชื่อเขาว่าอะไรนะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวต้องลองหาดูนิดนึงนะ Back in Action แต่ว่าเป็นหนัง
อ่า
แอคชั่นคอมเมดี้จริงๆแล้วรีวิวอะไรก็ไม่ได้
อืม
โดดเด่นนะแต่เอา
อืม
ดิฉันดูก็เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกเนาะ
อ่า
คารวะนักแสดงทั้งสอง คือแบบใช่ไหมลุกขึ้นมาจะมาเล่นให้อารมณ์เหมือนนักแสดงรุ่นเก่าที่มาเล่นบทแอคชั่นอ่ะมันไม่ง่ายนะป้าลองนึกเหมือนทอมแฮงค์อ่ะ
เออ ใช่ ต่อให้ ต่อให้ใช้ stand in ก็เหอะ
จริง
จริงๆมันก็ต้องแบบบ้างแหละ
ใช่ เพราะหนึ่งนะคุณก็ต้องอย่างน้อยคุณก็ต้องรูปร่างคุณก็ต้
ได้เป๊ะ
องเป๊ะอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหฟิตเหมือนสมัยหนุ่มสาวแต่
อืม แต่ต้องเป๊ะ
คุณก็ต้องมีความแบบแข็งแรงนิดนึง
นึก นึกถึงใครนะทอมครูซ
นะ ทอมครูซที่มาเล่นมีอยู่ช่วงนึงที่มีอยู่เรื่องนึงที่เขาไปเล่นเป็นแบบวิ่งอยู่
อ่า Mission Impossible
อ๋อทอมครูซอันนั้นเป็นนึกถึงทอมแฮงค์ทอมครูซก็เหมือนกันใช่เขาก็เล่นเขาก็ยังแวดคือยังเวียนวนอยู่ในวงการนี้ได้โดยที
อ่า เออ อ่า เออเออ่
ไม่ต้อง
แหมล่าสุดโอลิมปิกขี่มอเตอร์ไซค์ปักธงชาติอเมริกันอ่ะโอลิมปิกอ่ะ
ไม่เขิน เห็นไหม ยังดูเท่ดู smart
อ่าอ่า
อ่ะแต่ถามว่ามันไม่ต้องเสียเปรี้ยเหมือนสมัยหนุ่มแต่ว่าก็ยัง
มันเปรี้ยไม่ได้
มันไม่ได้แล้วเนาะ
<laughs> เออ
ซึ่งเรื่องนี้นะก็ตามชื่อเลย Back in Action ก็คือว่าเป็นสองคนในเรื่องเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับ
อืม
มาเป็นสองสามีภรรยานะที่ชื่อว่าคุณแมทแทนเนอร์กับเอมิลี่แทนเนอร์นะสองสามีภรรยาซึ่งเป็นอดีตสายลับ
อืม อืม
CIA
อืมอืม
แต่ว่าเลิกหมายถึงว่าเลิกเป็นสายลับแล้วเพราะว่าเหมือนกับมีลูก
อืม อืมอืม
นะซึ่งจริงๆมันก็บทแบบ
ครับเออเออใช่
basic นะแบบบททำแบบแล้วก็มีลูกขึ้นมาแล้วก็ลูกก็ค่อยๆโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น
อ๋อ
ชื่อน้องอลิสกับลีโอ
เออ
อลิสนี่ก็จะเป็นสาวน้อยแบบกำลังวัยแบบวัยรุ่นเลย
อ๋อเออ
นะเรียนอยู่มัธยมจำไม่ได้ว่าต้นหรือปลายเนาะแล้วก็จะมีลูกชายอีกคนนึงนะชื่อลีโอ
เออ เออ
ลูกชายนี่ก็จะเป็นแบบในเรื่องเนี่ยเป็นลูกชายสายเนิร์ดเป็นลูกชายสายไอทีที่แบบเก่งเรื่องเทคโนโลยีซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่ามันก็เป็นเด็กในยุคนี้นะจนกระทั่งคือสองคนเนี่ยเขาก็มีชีวิตแบบปกติเนาะก็คือใช้ชีวิตแต่จำไม่ได้ว่าเขาประกอบอาชีพอะไรนะตอน
เออ อืม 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 อืม
ปัจจุบันนะแต่อยู่มาวันดีคืนดีก็จะมีอดีตเพื่อนร่วมงานที่เคยร่วมงานกันสมัยเป็นสายลับเนี่ยมาติดต่อบอกว่างานที่เคยทำไว้อันสุดท้ายอ่ะหรือว่าอันล่าสุดเนี่ยมันยังเหมือนยังไม่ปิดจ็อบ
อืม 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 ยังไม่ complete mission ไม่
งั้นช่วยกลับไปปิดจ็อบหน่อยบอกฮะ
complete อ่า
แต่เราก็แบบ เราก็
มีเป็นคุณแม่กันแล้ว
ร้าง ร้างลาเป็นคุณแม่แต่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะมันตลกตรงที่ว่าเขาเรียกว่าเหมือน DNA อ่ะเหมือนสายเลือดมันแบบพลุ่งพล่านแล้วในเรื่องนะคุณผู้ฟัง
อ่า <laughs> เออ
ใดๆเอ่ยคุณผู้ฟังไม่ต้องไปสนใจเรื่องบทเรื่องอะไรคือสองคนนี้เขาเล่นแบบมันธรรมชาติมันเคมีมันเข้ากันมันความเตะความต่อยความแบบ
เออ เออ
ความที่แบบ คือคาเมรอน ดีแอสคือน่ารักมากอ่ะ
อ่า
เล่นแบบฉันคั
ปากกว้างๆตาแป๋วแป๋ว
นแบบมาคันไม้คันมืออยากจะลุกขึ้นมาแบบ
เออ
กังฟูให้ยะให้ยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ มันตลกอ่ะแล้วก็แบบก็พยักหน้ากับสามีนะไปไหม
<laughs> เออ
คือแบบจ็อบมันยังไม่จบเนาะยังไงก็ต้องไปอะไรเงี้ยแต่ได้ความที่จะไปอะไรใดๆเอ่ยเนี่ยก็ต้องหอบลูกไปด้วยกลับไปปฏิบัติภารกิจที่ลอนดอนอีกครั้งหนึ่งคือตัวเนี่ยอยู่อเมริกาแต่ก็ต้องหอบลูกหอบอะไรลูกก็มันก็คือหนังมันก็เล่าเรื่อง
เออเออ อื ม อืม อืม
แบบธรรมดาสามัญเบสิกมากก็คือลูกก็จะค่อยๆเผยความเป็น
อัจฉริยะ
CIA ให้ลูกรู้
อ๋อ
ประมาณว่าลูกก็จะอ้าปากค้างกับความแบบความที่พ่อแม่แบบหู แบบทำไมจะต้องปิดบังเขาล่ะอะไรเงี้ยแล้วเผอิญว่าในเรื่องเนี่ยเขาก็ผูกเรื่องให้แม่เนี่ยก็คือคุณเอมิลี่เนี่ย
<laughs> อ่าอ่า เออ
ไม่เขาเรียกอะไรไม่ค่อยลงรอยกับลูกสาวคนโต
อื
เหมือนกับลูกวัยรุ่นนะเนาะพยายามที่จะเข้า
ม อ่าตามภาษา
แล้วแม่ก็เหมือนแบบแม่ดูเหมือนจะว่างไม่มีงานทำถ้าคอยมาตามลูกลูกก็จะแบบทำไมแม่ไม่ไปทำงานอะไรเงี้ยพอดีแม่จะกลับไปทำงานก็ฮะงานอะไร
อ่า อ่า
แบบ ทำไมแม่แบบว่าแบบดูแข็งแรงดูแบบอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเหมือนอย่างที่บอกนะก็มันก็เลยในเรื่องมันก็เลยเหมือนกับ
อ่าอ่า
ทำให้แม่ลูกกลับมา
อ
ผูกพันกันอีกืครั้งหนึ่ง
มอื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 ม
โดยที่แบบคุณพ่อหรือว่าแมทในเรื่องเนี่ยก็คือแบบคอยเชียร์คอยเอาใจช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
กลับมาดูบทบูที่มันแบบ มันสนุกมันตลกมันดูแล้วมันก็แบบ
<laughs> มันบู๊แบบตลกตลกด้วยใช่ไหมภาค
ใช่แล้วมันก็เป็นความบู๊แบบสองคนผัวเมียเอางี้อย่างพูดง่ายๆแล้วสองคนผัวเมียที่แบบคลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เตะต่อยรับลูกส่งปืนอะไรเงี้ยมัน
<laughs> อ่าอ่า เออเออ
คือเอาดูแล้วมันสนุกอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เหมือนเดิมเนาะก็คือชีก็สร้างแรงบันดาลใจอยากจะให้เราลุกขึ้นมาแบบว้า
ฟิต
ฟิตนะในวัยที่
เออ ไอ้ฉันควรจะดู
คาเมรอนไม่แน่ใจว่าตอนนี้ชีก็อายุไม่น้อย
น่าจะขึ้นเลขห้าแล้วล่ะ
เกินแล้วล่ะ
จริงเหรอ
ไม่รู้ 5ไปเท่าไหร่53
น่า
นะ
อ่า
ซึ่งก็แบบแน่นอนความเสียความเปรี้ยหรือความสวยอะเนาะ
อ่า
แต่อย่างว่า ดาราฮอลลีวูดด้วยยุคปัจจุบันเขาก็อาจจะใช้หัตถการ
อืม โอ้ย
อยู่มันมีอยู่แล้วนะแต่
เยอะมันแน่นอนอยู่แล้ว
ไอการกระโดดการเตะหรือการอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ได้ใช้ stand-in ก็
อ่า
มันก็ต้องมีพื้นฐานมาบ้างเนาะก็จะมีความฟิตเปรี้ยแล้วมันเป็นความตลก
อ่า อืม
จังหวะ ที่เขารับส่งมุกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกก็มีเด็กสองคนที่เข้ามาคอยช่วยทำให้มัน
อ่า
ตลกไปด้วยอะไรไปด้วยเนี่ย
ดูเป็นหนังครอบครัว
ใช่ใช่ดูเป็นหนัง
เออ เออ
เอาหนังรีดผ้าก็ได้ก็ดูไปแล้วก็แบบ
ภาคไทยด้วยเนี่ย
เอ๊ะดิฉันไม่ได้ดูภาคไทยนะ
เหรอเหรอเออ
ไม่มั่นใจคุณผู้ฟังลองกดดู
เออเออเออ
นะแต่ก็มีความรู้สึกว่าเขาก็เล่นได้แบบน่ารักน่าเอ็นดูนะเข้าขากันแล้วก็แบบแน่นอนมันก็เป็นหนัง
อ่า
จบแบบ happy ending เนาะครอบครัวเขาก็กลับมารักกันแล้วก็แบบทำนองว่าทำไมพ่อแม่ต้องปิดบังในอดีตทำงานประกอบอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ตามสไตล์
อืม อืมอืม อืมอืม
หนังฮอลลีวูด
อืม
นะก็ฝากไปดูได้ก็น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กนะก็ตลก Netflix นะดูได้เลยเรื่องBack
Netflix นะ อ่า
in Action นะคะอ่ะ
อ่า
ของป้าเดี๋ยวกลับมาดูซิของป้าหนังในโรง
อ่า เออหนังในโรงจ้ะ
แต่หนังเก่า
ใช่เก่ามากด้วย
เก่า
เก่ามากจริง
เดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวเราไปดูหนังของป้านะคะ
ๆอ่า
ซีนีม่าคาเฟ่บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
Cinema Cafe Cinema Cafe.
อ่า
มาค่ะป้า
ของคุณแอคชั่นใช่ไหมของคุณนี่เป็นบู๊ใช่ไหมของดิฉันก็บู๊เหมือนกันแต่ว่ามันมีความบู๊แบบแฟนตาซีเป็นแอนิเมชัน
บูแบบ บูตลก อ่า อ่ะ
เป็นแอนิเมชันซึ่งเก่าๆแล้วปี
เก่ามาก
1997 เรื่อง Princess Mononoke เคยดูยัง
เคยดูแต่นานมากแล้วอ่ะ
ใช่นานมากแล้วเออเรื่องถ้าแปลเป็นไทยคือเจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพร
อ่า
เพราะว่าไอ้คำว่าโมโมโนเกะเนี่ยมันไม่ได้เป็นชื่อของเจ้าหญิงนะแต่มันแปลว่าแบบวิญญาณแห่งป่าไม้แห่งป่า
แห่งป่า ใช่เพราะว่าสตูดิโอนี้เวลาทำแอนิเมชันอะไรเงี้ยจะชอบเกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติใช่อืม
ของจิบลิ สิ่งแวดล้อมธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่า อันนี้กับคนสร้างก็คือมิยาสกิ
อ่า
ฮายาโอะ
อ่า
ปี97โอ้โหปี97ปีนี้เท่าไหร่28ปีมาแล้วแม่เจ้าขอบอกว่า
โอ้
คือวิธีการเช็คว่าแบบเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันขึ้นแท่นคลาสสิกไหมก็คือว่า
หนังไม่มีเชยเลย ดู
เราย้อนกลับมาดูอีกทีมันไม่เชยอ่ะ
มันไม่เชย
เรารู้สึกเฮ้ยเรายังอินมันไม่มีความเชยอะไรเลยอ่ะโอ้ก็ใช้เวลาทำ16ปีนะวาดด้วยมือด้วยนะ
อืม อืม
ขอบอกเรื่องนี้อ่ะ แล้วก็ได้รางวัล Japanese Academy Award
อืม
เป็นภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ตอนนั้นปีครั้งที่21จริงๆมันเหมือนบางทีข้อมูลสับสนว่าอันนี้ได้ชิง ส่งเป็นนอมินีของออสการ์
อืม
ภาพยนตร์ต่างประเทศแต่มันไม่ใช่Spirit Away ได้
อ๋ออ่าอ่าอ่าใช่
แต่อันนี้ไม่ได้เข้าชิงเนาะแต่ว่าก็เรียกว่าความยิ่งใหญ่ไม่ยิ่งหย่อน
อ่า
ไม่ยิ่งหย่อนกว่า
อะไรมาก่อนไม่รู้นะ
จำไม่ได้เหมือนกัน Spirit Away นะอ่ะทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง search สิเออ
<coughs> เรามาดูประเด็นเรื่องนี้เนี่ยจริงๆตัวเอกของเรื่องเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายที่มันจะนำเข้ามาสู่ป่านะ
อืม
ก็คือ ชื่อเจ้าชายอาชิตกะ
อืม
คือเปิดฉากมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นหมูป่าที่มันเป็นปีศาจแล้วคือมันวาดภาพแบบว่าเฮ้ยตัวอะไรวะมันแฟนตาซีมากมันเหมือนเป็นหนอนมันเป็นอะไรมันพันกิ้ง
บอก ระบุไม่ได้ว่าเป็นอะไร
ฮะระบุไม่ได้แต่ว่าเฮ้ยตอนแรกมันเป็นหมูป่านี่ตอนหลังๆมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
มัน เออ อืม
แล้ววิ่งเข้ามาจะเข้ามาในหมู่บ้าน
อืม
ซึ่งจะมาทำร้ายคนในหมู่บ้านน่ะ
อ่า
แล้วเจ้าชายอาชิตกะเนี่ย ก็ยิงธนู
อืม
แล้วก็ฆ่า
อืม
ไอ้เจ้าหมูป่าได้เพื่อปกป้องคนในหมู่บ้านเนี่ยแหละก็คือ
ค่ะ
เป็นเจ้าชายที่กล้าหาญเป็นหนุ่มน้อยที่แบบจิตใจดีงามมากอ่ะ
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยตัวเองเหมือนถูกสาปอ่ะ
อืม
ไอ้ผีไอ้ปีศาจหมูป่าเนี่ยมันก็เข้าสิงแต่ว่าเข้าสิงที่แขน
อืม
มันก็ทำให้แบบเฮ้ยพอเขายิงธนูอะไรเขาไม่ได้อยากจะแบบไปฆ่าคนขนาดนั้นยิงฟิ้วแขนขาดขาขาดหัวขาดอะไรเงี้ยเฮ้ยเราถูกสาปแล้ว
อืม อืม อืม
คนในหมู่บ้านเขาบอกเออเจ้าชายต้องไปแก้คำสาปนะต้องเดินออกไปเข้าไปในป่าลึกเลย
อืม
แล้วก็อย่ากลับมาอีกนะเพราะเจ้าชายถูกสาปแล้วอะไรเงี้ยโอ้เขาก็ เดินทางออกไปเพื่อไปหาวิธีแก้คำสาป
อืม
เดิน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 ไปเข้าในป่าฉากที่เข้ามาในป่ามันก็เริ่มแบบ สวยจังเลย
อืม
สงบจังเลย
อืม
ไม่รู้จำไอ้ตัวละครที่มันเป็นผู้ของต้นไม้อะ
อืม
ชื่อ โคคามะโคคามะเป็น
อืม
เหมือนพูดน่ะน่ารักกลมๆกิ้ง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 โผล่มาทีละตัวสองตัวอะไรเงี้ย
อืม อืม
ที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าจะมีไอ้ตัวเนี้ยโผล่ขึ้นมาเงียบๆน่ารักเต็มไปหมดเลย ก็เดินทางลึกเข้าไป แล้วก็ไปพบโลหะนคร
อืม
จากป่าไปเจอโลหะนครแล้วก็ค้นพบท่านผู้หญิง เอโบชิ
อืม
ท่านผู้หญิงเนี้ย ตัดต้นไม้
อืม
ตัดต้นไม้เพื่อเอามาหลอมทำเป็นเหมืองโลหะเพื่อผลิตปืนซึ่งมันดูไม่ดีใช่ไหมมันทำลายป่าไม้ใช่ไหมแต่
อืม
มันเหมือนมันร้ายอะแต่จริงก็ดีเพราะว่าเขาช่วยเหลือคนที่เป็นโรคคนเป็นโรคเรื้อนที่สังคมรังเกียจน่ะ
อืม อืม
นางก็เอามาดูแลเลยแล้วพวกผู้หญิงโสเภณีอ่ะก็ไปพามาเธอไม่ต้องไปทำงานงั้นเธอมาอยู่ที่เมืองนี้แหละ
อืม อืม
แล้วเราก็มาช่วยทำงานการผลิตอาวุธแล้วก็ สร้างเอาเงินขึ้นมาแล้วก็มาดูแลกันอย่างเงี้ยแต่มันมีการตัดต้นไม้ไง
อืม
ทีนี้พอนี้ใช่ไหม เขาก็มีคู่อริทีนี้เจ้า Princess Mononoke โผล่ขึ้นมาจริงๆชื่อซัง ซังเนี่ยก็เป็นสาวน้อยน่ารักแต่นาง fierce มากนางร้ายมากแล้วก็ เป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกเลี้ยงดูโดยหมาป่าขนาดใหญ่มากเลย3ตัว
อืม
ซึ่งเนี่ยไอ้ซังเนี่ยมันก็จะเกลียดกับไอ้โลหะนครเกลียดท่านผู้หญิงเอโบชิมากเรียกว่ามันต้องตาต่อตาฟันต่อฟันต้องฆ่ากันน่ะ
อืม อืม
ถ้ามีซังจะต้องไม่มีไอ้ท่านผู้หญิงเอโบชิโลหะนครจะต้องถูกทำลายเพราะไอ้พวกสัตว์ป่าและก็
อืม
โดยเฉพาะซังเนี่ยจะเกลียดมากเพราะนั้นมันก็จะมีการต่อสู้กันของสองฝ่ายเนี้ย
อืม
โดยที่ไอ้เจ้าชายเนี้ยมันเป็นตัวกลาง
ค่ะ
ในเรื่องเนี่ยเอโบชิเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ ใสสะอาดแล้วก็ไม่อยากใช้ความรุนแรงแล้วก็รู้ว่าเอโบชิก็เป็นคนดีเฮ้ยซังก็ดีอ่ะซังก็ดูแลป่าไม้อ่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะมีอีกตัวคือจริงๆเรื่องนี้ตัวละครมันเยอะนะแต่ตัวหลังมี3ตัวเนี่ยนะแต่จะมีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ ที่สุดซึ่งไม่ใช่คนแต่เป็นเหมือนเป็นภูตของต้นไม้เป็นกวางศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกันเคยเห็นไหมเคยจำได้ไหมตัวเนี้ย
อืม นึกไม่ออกเลย
กวางตัวเนี้ยเขามันจะสวยงามแล้วก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่หน้ามันไม่ออกเป็นกวางอ่ะ
อืม
แล้วก็เวลาปรากฏตัวมา ในเรื่องเลยนะมันจะเงียบ ในโรงภาพยนตร์มันจะเงียบแล้วก็กวางค่อยๆเดินเดินบนผิวน้ำได้ด้วย
กวางวิเศษ
แล้ว ใช่เป็นกวางศักดิ์สิทธิ์
เออ
เป็นกวางศักดิ์สิทธิ์จริงๆเออเป็นผู้นะซึ่งแบบเหมือนปรากฏออกมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งงดงามแล้วก็เหมือนรักษาพยาบาล
อ่าอ่าอ่า ญี่ปุ่นนี่เขาญี่ปุ่นจริงๆนะ
มันสุดพูดแล้วก็ขนลุกการปรากฏตัวหอยกวางตัวเนี้ยคือทุกอย่างมันสงบมันเงียบ
เออ เออ
มันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของป่าถ้าคือถ้าป่าอุดมสมบูรณ์น่ะกวางตัวนี้ก็จะโผล่ออกมา
อ่า อืม
เออซึ่งถ้าพระจันทร์เต็มจริงๆแล้วไอ้กวางตัวเนี้ยไอ้กวางมันมาจากภูตเป็นภูตอีกคือแฟนตาซีสุดๆพระจันทร์เต็มดวงก็จะมาเป็นภูตแล้วก็มาเป็นกวางแล้วมันก็จะสลับกันไปสลับกันมา
อืม
แล้วไอ้มันก็จะมีการแย่งชิง ต่อสู้กันของไอ้สองกลุ่มนี้โดยยังมีไอ้กองทัพลิงกองทัพหมูป่าที่ถล่มไอ้โลหะนครพลวันพลเกแต่ ประเด็นหลักสำคัญของเรื่องนี้มันก็คือมันให้ความสำคัญกับป่าไม้กับสิ่งแวดล้อม
สัตว์
กับสรรพสัตว์ทั้งมวล
สัตว์ปัสอ่า
จิตใจที่ดีงามมันจะแบบเหมือนเยียวยาได้อะและไอ้ตัวที่มันใสกิ้งที่สุดก็คือไอ้ตัวอชิตกะนะ
อืม
มันเหมือนว่าซังมันจะนั่นนะแต่ซังก็แบบใช้ความแรงอะนะ
อืม
คือมันก็ไม่ยอมอะคือมันก็ไม่มีใครฟังใครอะแต่ไอ้อชิตกะมันเหมือนแบบ คอยประนีประนอมแล้วมันก็ช่วยทั้งสองฝ่ายอะอยากให้ดูทีนี้ถ้าช่วงเนี้ยไม่รู้ครบ28 ปีเลยมาฉายในโรงภาพยนตร์
หรือเปล่า
มีที่ House มีที่ SF ลองเช็คเวลาดูอาจจะมี
ไม่รู้ใน Netflix มีไหม
ใน Netflix มี ดังนั้นถ้าหลุดจากโรงภาพยนตร์ดูใน
อ๋อ
Netflix ได
ก็ไปดูใน Netflix ก็ได้
้ ดูใน Netflix ก็ได้ ดูสงบสงบเงียบเงียบทำใจร่มๆแล้วจะแบบ ตะลึงอ่ะ
แต่
จะตะลึงกับทุกฉากทุกฉากทุกฉากเลยแล้วเพลงก็เพราะมากแล้วเราก็ดูแล้วเราก็อยากจะปลูกต้นไม้
อ่า อ่า
เราดูแล้วเราไม่อยากจะตัดต้นไม้เฮ้ยมันมีจิตวิญญาณอะ
อ่า อ่า
แล้วถ้าดูเรื่องนี้เราไปเที่ยวป่าเราคงอินมากอยากไปเที่ยวป่าเลย
อ่าอ่ายังอยู่ใน Netflix ดูได้
เขาบอกว่ามิยาสกิเออมิยาสกิเนี่ยแบบแรงบันดาลใจคือเขาไปเที่ยวป่าป่าโบราณอะ
อืม
ที่เมืองไกลๆจำเมืองไม่ได้ละ
แล้วก็
ก็เลยออกมาเป็นเรื่องเนี้ยอืม
ออกมาเป็นเรื่องนี้ จริงๆเรื่องนี้ก็มาเรื่องนี้มาก่อน
ยิ่งใหญ่
Princess Mononoke เนี่ยมาก่อน Spirited Away ใช่
Spirit Away อ๋อ
Spirited Away นี่คือปี2001
อ๋อ
แต่แปลกนะ Spirited Away นี่ดังโอ้โห
เชื่อไหม
ชาวต่างชาติที่
เราชอบเรื่องนี้มากกว่า
อืม
เราชอบเรื่อง Spirit Away แล้วก็ดูนะ
แต่เรา แต่ดิฉันรู้จัก สตูดิโอจิบลิจากเรื่อง Spirited Away
อาจจะเพราะมันดังในระดับสากล
ใช่ใช่แล้วก็ทีนี้ก็เลยไปตามย้อนดูอย่างโตโตโร่อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆตามย้อนดูเอา
ย้อนดูฮะ เออ เออ เราว่าไอ้เนี่ยฟอร์มเหมือนไอ้
นะคะ
Princess Mononoke ฟอร์มมันยักษ์กว่าด้วยซ้ำไป
อ่ะ
เหมือนคอนเซ็ปต์มันยิ่งใหญ่กว่า
อืมอืม
มันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมันของโลกอันนั้นมันเหมือนครอบครัวเนาะใช่ป่ะ
สิ่งแวดล้อม อ่าโรง อาบน้ำ
Spirit Away อ่ะ เออ
อื อ่ะ ฝากไว้ละกันนะถ้าไปดูในโรงไม่ทันนะหรือว่าแบบเอ้ย
Netflix Netflix
ไม่ได้ยังไม่มีจังหวะได้ออกจากบ้านก็กดใน
ใช่
Netflix ดูได้เลยนะคะอ่ะวันนี้ก็2เรื่อง2รสนะคะกดดูได้ตามอัธยาศัยหมดเวลาแล้วค่ะยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เออ อ่า สวัสดีค่ะ
ซีนีม่าคาเฟ่บายหนังหมูหนูพลอย